โอ้แล้วแล้วครับผม เอาเบิ่งใส่กลางก็แน่ตรงวะ โอ้ได้การอยู่นะครับผม ซื้อเอ็ดเลียดด้วยกันเนี่ยนี่ครับ โอ้ได้การได้การได้การ เฮ็ดดีจังบักสัง <laughs> สวัสดีครับผม มาครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมไส้กลางหางบุกเบิกของ M8808 ของเสียธวัฒน์นะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะกับดินทราย มันต่ำต่อหรือบ่นอบัน มันก็เหยียบรถแห้งแท้เฝ้าไปกินข้าวเที่ยงบ่หิวข้าวหรือบ่ <laughs> สงสัยจะเอาให้มันแล้วทันเที่ยงนะครับงานนี่ ต่อโอ้มาแม่นต่อแม่นลักแดน นี่นะครับผมพื้นที่ตรงนี้ประมาณ12 หรือ 14 ไร่นะครับผมจำบ่ผิดนะ ประมาณนี้แหละครับบ่12กับ14นะครับที่แปลงนี่ แต่ว่าแปลงนั้นจัง12 ไร่นะครับ คนละแปลงนะครับ วันนี้เขามาลงหางบุกเบิกนะครับ คลิปนี้ก็เลยสิมาถ่าย ใส่กลางของเสียธวัฒน์ให้เมืองนะครับว่าจะเป็นจังได ฝีมือการไถเพิ่น ไถเลิกๆกันนี่ใส่กลางสิเป็นจังไดเนาะ โอ้ยไถเลิกคักเลิกแน่ คุณน่ะ ยังน้ำบ่ทันครับ ยังน้ำบ่ทัน ไถเร็วคัก โอ้ยด่วนเป็นด่วนเลยอะ สงสัยเพื่อจะหิวข้าวเที่ยงอีหลีล่ะ ฟ้าวไปใส่บ่ดิ ฟ้าวไปกินข้าวเที่ยงอะไรมึงแล้ว นะครับเหลือประมาณ2ห้อยนะครับ เราก็จะได้เห็นไส้กลางของ M8808 ของเสียธวัฒน์แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวถ่ายเพิ่นกลับมาก็ครับเพิ่นไปไกลครับแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้แปลงเงาครับ ผมยาวประมาณ500 เมตรพุ่นละครับ ผมย่างน้ำบ่ไหวหรอก ผมก็หิวเขาคือกันก็เพิ่นนั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันเที่ยงเหรอ อีกร่องหนึ่งครับอีกร่องหนึ่ง สองเผา M8808 ไถใส่กลางสิตรงมาเนาะเสียธวัฒน์นี่เนาะ ต่อได้นั่นต่อได้นั่น โอ้ยไถเลิกคัก ทั้งเลิกทั้งเร็วบาดเนี่ย สงสัยพระจะหิวข้าวเที่ยงอีหลีครับ <laughs> โอ้หิวคือกันอยู่ว่าสัน เอาจ้าเอาจ้าเอา โอ้ยไงไม่ไล่ดากไปเลยครับ เป็นแต่เป็นลูกปอดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องหาแมสหาอันนั้นมาใส่แล้วไถให้ย่ำนี่ ไงแห้ง ฮะอีกห้อยหนึ่งครับ อีกห้อยหนึ่งครับกลับมาอีกรอบหนึ่ง จวด ทำลิฟ สุดฐาน ยังไง <laughs> อ๋อ ขนาดจะไถกลับมาอีกห้อยหนึ่งนะครับขสัน เอาหางหามาตีจังเด็กครับบ่เต็มนะครับนี่ ให้หางครับ นี่แหละครับ หางตัวนี้มันต้องตั้งสปริงคัดท้ายไหมนะครับ เพราะว่ามันยังไถบ่เสมออยู่ แต่ว่าไถได้ตรงแล้วนะครับแต่ว่าไถบ่เสมอ เพราะว่าสปริงคัดท้ายมันน็อตมันขันบ่ได้นะครับผม เนี่ยโอ้ยไถลึกคักลึกเนี่ย ให้แม่นเผาเดี่ยวค่าเด้ครับเนี่ยแม่นเผาเดี่ยวค่าเสียกลางก็รถเสียแปงเลยดินี่ <laughs> นี่มันสองเผาซื่อๆ กลับมาแล้วครับผม โอ้ยอยู่ไกลพุ่นอยู่หัวงานพุ่น อันนี้ผมซูมหมดนะครับนี่ เพราะว่ายางน้ำบ่ได้แล้วครับเมื่อยแล้ว หิวข้าวเที่ยงก็ยังกันกับเพิ่นแล้วครับผม โซเฟอร์ก็หิวตากล้องก็หิวข้าวแล้วครับเพราะว่ามันเที่ยงแล้วเที่ยงกว่าแล้ว นี่ครับเพิ่นไถตรงอยู่นะครับแต่ว่ามันยังเป็นคลื่นอยู่ เพราะว่าหางตัวนี้มันต้องไปแต่งคัดท้ายต้องสปริงคัดท้ายใหม่นะครับ น็อตขันยันสปริงคัดท้ายมันขันบ่ได้ครับมันขึ้นสนิม มันต้องได้ถอดออกมาแล้วก็เอาปลอกลูกปืนเก่าๆนี่ครับที่มันแตกแล้วเขาเอาไปใส่แทนนะครับ เพราะว่าเกี่ยวมันขันบ่ได้แล้วทับตอนนี้ เดี๋ยวสิลองมาแต่งลองมึงนะครับแต่งใส่สปริง แต่งสปริงให้มันยันให้ได้ครับตอนนี้มันผานมันยังดูดอยู่ มาแล้วครับมาแล้ว มารอบนี้เพิ่นน่าจะไถบ่เลิกนะครับ เพราะว่าเราจะถมขี้ไถห้อง ล่องขี้ไถก่อน เพิ่นจะถมล่องขี้ไถไว้นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ใส่เวลาเกือบ2 นาทีครับ จวดเป็นจวดเลย หิวข้าวอ่ะ ฮะ หิวข้าวเที่ยงบ่ คือกันเลยหิวข้าวเที่ยงคือกันของแม่เลยแม่เฝ้าเนาะ <laughs> เอาเฝ้าไปกินข้าวเที่ยงเฮา โอ้แล้วแล้วครับผม เอาเบิ่งใส่กลางก็แน่ตรงวะ โอ้ได้การอยู่นะครับผม ซื้อเอ็ดเลียดด้วยกันเนี่ยนี่ครับ โอ้ได้การได้การได้การ เฮ็ดดีจังบักสัง <laughs> ฮะเหลือเก็บหัวงานครับจักหน่อย หัวงานทางนี้บ่น่าจะไถนะครับน่าจะเกตเอาเลย คิดว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม M8808 กับใส่กลางหางบุกเบิกคนนะครับว่าจะตรงสักแค่ไหนนะครับผลสุดท้ายก็ตรงอยู่นะครับผม นี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละ นี่ครับ ไส้กลางหางบุกเบิกของ M8808 นะครับโครงหางไข่เฮงหลีนะครับผม นะครับเพราะว่าหัวงานนี่เพิ่นให้จงทางไว้นะครับ เพิ่นก็เลยบ่ไถ น่าจะเกตเอาเพียงที่ผมว่านะครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปไทยขั้นใดไปไทยอยู่ใส่ ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ